สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับคลิปนี้มาดูโพฮาวาย นะโพชนิดนี้ผมชอบมากเพราะว่า ลักษณะใบนั้นสวยงาม เส้นใบเด่นชัดสีแดง ขอบใบหยักเล็กน้อยรูปร่างของใบนั้นนะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่มีหูใบนะกลมดิกเลยสวยงามมาก นะสร้างไม้สร้างงานออกมาแล้วสวยงาม นะโดยเฉพาะบางท่านนะครับที่พอเลี้ยงใบอย่างคุณมดนะครับเขาเลี้ยงใบเล็กเหลือ เท่านิ้วชี้นะครับนิ้วก้อยก็มีนะเขาเลี้ยงยังไงของเขาไม่รู้ แต่พอผมมาเลี้ยงนั้นนะฮะผมมาเลี้ยงใบใหญ่ครับเนี่ยดูดิใบใหญ่บึ้มเลย <laughs> นะ โหใบออกใหญ่เลยนะครับผมจะเรียนอย่างนี้กันแล้วกัน ไม้ชนิดนี้นะถ้าเราให้ต้องคุมอาหารนิดหนึ่งเวลาไม้เต็มฟอร์มแล้วนะฮะไม้จบแล้วเราก็เวลาเราเลี้ยงนะครับผมบอกเลยว่าต้องหนึ่งควบคุมวัสดุปลูก อย่างผมเนี่ยสมใส่ขี้วัว งามบึ้มเลยใบเขียวปัด นะท่านต้องคุมการให้อาหารนะอย่าให้งามจนเกินไป นะครับอันที่สองนะครับต้องได้แดดเต็มร้อยเลย 100% เลย นะ 80 ถึง 100% นะครับ แต่อย่างผมเนี่ยแดดถึงประมาณสัก 40-50% เนี่ยครึ่งวัน นะช่วงนี้ก็น่าจะ 60-70% อยู่นะเพราะนั้นมันก็จะเกิดข้อห่าง นะข้อห่างทันทีเลยเดี๋ยวผมให้ดู โพฮาวายเป็นไม้ที่ ตาสลับ เพราะนั้นสร้างยากถ้าเราเลี้ยงเรานะในที่แสงแดดไม่พอข้อเขาจะห่างข้อยืดเพราะว่าเขาต้องไปหาแสงว่างั้นเถอะเขาต้องยืดไปเรื่อยๆ นะเราต้องเอา 100% นะเป็นไม้ที่ถือว่า สร้างยากอยู่นะในมุมผมเพราะว่าหนึ่งละ ข้อสลับเนี่ยยากอยู่แล้วอันดับต้นอันที่สองการที่ดูแลสภาพ น้ำอากาศแสงแดดแร่ธาตุเนี่ยนะถ้าเราคุมไม่สม่ำเสมอ นะเขาก็จะมีลักษณะที่ผิดเพี้ยนไปแน่นอนในการที่จะสร้างงานบอนไซนะครับนะ เดี๋ยวมาดูวันนี้ผมจะต้องเคลียร์ออกให้หมดเลย นะนี่ยืดขึ้นมาไม่ได้ดูก็ตัดออกในเบื้องต้นก่อนนะครับ วันนี้จะต้องถอดใบออกให้หมด นะ ไม้ชนิดนี้ชำก็ติดนะตอนก็ติดนะครับ มีผู้นิยมนำมาสร้างนะ ในงานประกวดก็มีนะครับมีท่านหลายท่านนำไปโชว์ ไปประกวดอยู่ก็ติดรางวัลอยู่นะผ่านเกณฑ์มาตรฐาน อยู่ที่การสร้างฟอร์มสร้างทรงต้องเข้าใจเขาประมาณนี้นะครับนะ เดี๋ยวต้องถอดใบก่อนนะครับ ต้องมาไล่ข้อใหม่นะ ก็อย่างที่เรียนให้ท่านทราบแล้วนะครับ ว่าการดูแลไม้ที่จบแล้วนี้ ค่อนข้างที่จะ เอาเรื่องอยู่ ให้มันคงสภาพสวยเท่าเดิมได้เนี่ยสุดยอดแล้วนะครับ ข้อสำคัญมันจะไม่สวยเท่าเดิมครับ นะมันก็จะโทรมเรื่อยมันเป็นอนิจจังนะครับมันความไม่เที่ยงของมันนะ ที่จริงแล้วไม้มันเจริญเติบโตครับมันก็โตของมันโดยธรรมชาติเราก็จะจำกัดเขาไว้นะครับมันก็เลย ขัดแย้งกันอยู่นะครับ นั้นท่านก็ต้อง ดูแลอย่างนี้นะตัดวิธีการก็คือ ตัดแล้วถอดใบครับ ก็ไล่ข้อขึ้นมานะจากทีละหนึ่งข้อสองข้อก็ดูจังหวะ โอกาสดูจังหวะของกิ่งนะครับต้องการให้ยืดออกก็เพิ่มข้อ ต้องการให้คงเดิมก็ไล่ข้อเข้านะครับก็ประมาณนี้ นะเดี๋ยวผมทำเสร็จก่อนเดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้ดูชมไปพร้อมกัน นะครับผมไล่หนึ่งข้อเลยเนี่ย โอเคเลยครับ โอ้ใบใหญ่ดีครับมาอยู่กับผมนะ เพราะนั้นผมต้องไล่ให้ใบเล็กแล้วล่ะครับ ก็ดูแลแบบนี้แหละครับ นะ ก็สวยอยู่นะครับอย่างเงี้ยแต่ใบใหญ่นะไปธรรมชาติมันนะ จะถอนใบออกให้หมดก่อนนะครับในลักษณะนี้จึงจะสามารถที่จะ มาไล่ข้อนะถอดใบออกเพื่อที่จะให้เห็นโครงสร้าง นะแล้วก็การถอดใบก็จะเป็นลักษณะใบมันจะเล็กลง นะไม้ที่ถูก ริดใบอ่ะนะโดยธรรมชาติมันก็จะเล็กลงอยู่แล้ว นะยกเว้นไม้บางชนิดอย่างเช่นกลางเนี่ย กลางแล้วก็โพ ขาวโพแดงอ่ะก็จะลดยากอยู่ นะครับ มันเป็นลักษณะของไม้แต่ละชนิด ตะโกอย่างเงี้ยตะโกนา นะใบมันก็จะใหญ่เพราะนั้นโครงสร้างก็ต้องใหญ่ นะเราก็ดูลักษณะของไม้นะครับถ้าไม้ที่เป็นตาสลับ โครงสร้างควรจะเป็นต้นใหญ่ แต่ถ้าไม้ จิ๋วจะไปสร้างไม้จิ๋วเราก็ต้องหาไม้ที่เป็นตาคู่ อย่างเช่นโมกหนูลาบ๊วยน้ำนะครับมีเยอะแยะนะครับโมกหนูลาก็ นะมีผู้สร้างแต่ ยังไม่ได้เสื่อมความนิยมนะสร้างมาตั้งแต่โบราณแล้วนะ อาจจะเนื่องจากไม้ที่พอสร้างจบลักษณะฟอร์มอะไรเขาสวยครับพวงหนุลาผิวเปลือก เป็นไม้ที่ครบองค์ประกอบอะพูดง่ายๆว่า สร้างมาแล้วสวยนะครับ แล้วก็สร้างได้ง่ายไม่เกเร นะแต่ก็ใช้เวลาอยู่นะแล้วก็สุดท้ายก็มีดอกด้วยนะรากสวยโคนผายปลายเรียวกิ่งเหนียว ใบเล็กเป็นไม้ยืนต้นแล้วก็ ไม่ใช่ไม้ยืนต้นนะครับเป็นไม้ ไม่ได้ใช่ประเภทไม้ยืนต้นแต่ว่าเป็นไม้ที่ ไม่มีแก่น นะเป็นไม้อวบน้ำแต่ว่ามีอายุยืนยาวได้นะครับ ก็คือพวกโมกหนูลาโมกทั่วไปนั่นแหละครับ โมกก็มีหลายชนิดนะโมกซ้อนโมก ลา โมกรั้วอะไรประมาณนี้นะครับนะ ก็สามารถที่ สร้างได้ทุกชนิดไหมทุกชนิดนั่นแหละแต่จะสวยงามต่างกัน ก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งครับเพราะนั้นโมกหนูลานะโมกหนูคือใบมันเล็กเขาเรียกว่าใบหนูใบเล็กนั่นเองนะครับนะ สำหรับ ในกลุ่มของโพเนี่ย ผมว่าโพฮาวายเนี่ยสวยอะนะครับสร้างแล้วสวยสวย สวยสุดอะนะถ้าผมดูตัวผมนะครับ เพราะใบมันเล็กลงได้ดี แต่อย่างโพ ทะเลโพ อย่างอื่นนั้นผมไม่แน่ใจโพเจ็ดสีก็เหมือนกันใบก็จะใหญ่อยู่เล็กลงได้นิดหน่อยได้อยู่นะ แต่ว่า ถ้าโพเจ็ดสีอะถ้ามันด่างมันไม่ค่อยโต ถ้ากิ่งสำคัญไปตกอยู่ตรงด่างเนี่ย ด่างขึ้นกิ่งสำคัญเนี่ยมันจะไม่โตครับเวลาสร้างไปมันก็มีปัญหาผมก็เลย ไม่เอาแล้วนะก็เอาโพฮาวายอย่างเดียว ที่พอได้สร้างหาประสบการณ์นะครับแบ่งปันความรู้ให้กับ FC เท่านั้นเอง นะไม่ได้สร้างขายเขยอะไรมากมายนะครับนะ อย่างเงี้ยต้นนี้ก็เหมือนกันสร้างแล้วก็ดูลักษณะนิสัยการเจริญเติบโตของไม้ นะมันเป็นยังไงนะตาคู่ กับตาสลับเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรแล้วประมาณนี้อันนี้เป็นตาสลับนะ ค่อนข้างที่จะสร้างยากอยู่เพราะมันฟอร์มมันเล็ก แต่ถ้าฟอร์มใหญ่เลยเนี่ยสร้างง่ายกว่านะ สำหรับโพฮาวายครับเดี๋ยวผมรีดใบเสร็จก่อนจบก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ามาดูโครงสร้างในภายในก่อนนะครับ ตอนนี้ก็คือใช้เวลารีดใบอยู่นะฮะลวดบางส่วนยังไม่เอาออก เนี่ย นะครับเราก็เข้าลวดไปยังไม่จบสักทีเดียว ยังเหลือรายละเอียดนะครับนะ ก็เรียบร้อยครับ ถอดใบออก นะไม้ก็โครงสร้างโหสวยงามนะครับนี้ต้อง เหลือแต่กิ่งก้านสาขาแล้วก็สวยงามอีก อารมณ์หนึ่ง พอมีใบก็จะได้อีกอารมณ์หนึ่งพอใบเล็กก็อารมณ์หนึ่ง ใบใหญ่ก็อีกอารมณ์หนึ่งนะครับนี่คือ นะครับอารมณ์ของการสร้างสรรค์งาน bonsai นะต้องขอบคุณ bonsai วัดมดนะครับสำหรับต้นนี้นะ ผมก็ได้นำมาเลี้ยงต่อนะค่อนข้างที่จะ รักษาฟอร์มให้คงเดิมนี่ก็ยากก็เอาเป็นสไตล์ผมก็แล้วกันนะครับนะ ทีนี้ว่าในส่วนของที่จะต้องดำเนินต่อไปวันนี้ถอดใบอย่างเดียวนะ นี่ครึ่งวันแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็คงจะเป็น เข้าลวดนะครับในส่วนรายละเอียดนะพอไม้มันเจริญเติบโตไประยะหนึ่งเนี่ยกิ่งเขาจะชี้ขึ้นข้างบนหมด นะเราก็ต้องคอยคัดกิ่งดึงกิ่งนะครับไปในทิศทางที่เราต้องการเห็นว่ามันสวยงามจับจังหวะช่องว่างให้ไม้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม้ต้นนี้กิ่งเป๊ะหมดเลยครับ นะกิ่งหนึ่งนะขึ้นซับ กิ่งซับคือกิ่งแขนงนะแขนงหลังแขนงหน้าเมนปลาย แขนงหน้าแขนงหลังเมนปลาย แขนงหน้าแขนงหลังเมนปลายนะครับกิ่ง3กิ่ง4หน้าครับ นะกิ่ง5หน้า6หลังตั้งยอดนะครับเล่นถึง6กิ่งทีเดียวสำหรับต้นนี้ นะถือว่าเป็นไม้ต้นแบบอีกต้นหนึ่งทีเดียว นะ ก็รอพอเราเลี้ยงในส่วนของรายละเอียดเมื่อเต็มแล้วนะครับตัวนี้มันก็จะโตขึ้น นะลำต้นโตขึ้นอีกนิดหนึ่งมันก็จะบึกขึ้นอีกนะครับไม้มันจะไม่หยุดโต นะสำหรับต้นนี้ก็ใช้เวลาการแก้ไขอยู่พอสมควร นะครับแก้ไขในเรื่องของ กิ่งหนึ่ง นะฮะใช้วิธีการเสียบยอดติดตาต่อกิ่ง5กิ่งอะไรก็แล้วแต่นะท่านลองดู นะสร้างสรรค์งานไปด้วยกันนะครับทุกท่านเลย FC นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้ทุกท่านได้ดูเป็นกรณีศึกษาสำหรับสร้างสรรค์งานไปด้วยกัน นะครับกับโพฮาวายครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ